สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาดูกันว่าเอ้ยเวลาเล่นเซิร์ฟคลาส3เนี่ยการ์ดไหนเนี่ยขายดีบ้างนะผมเพราะเวลาเราเริ่มเล่นใช่ไหมเราก็ต้องหาเงินตั้งตัวนะฮะเราก็เลยจะมาดูกันว่าเอ้ยเซิร์ฟคลาส3เนี่ยเขานิยมอะไรกันนะฮะผมก็ได้จัดอันดับเอาที่คิดว่าน่าจะหาได้มาแล้วนะครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอันนี้ผมเอาแต่การ์ดที่เลเวลน้อยๆครับผมแบบคนที่เลเวลต่ำกว่า 99 เนี่ยสามารถหาได้นะครับคือไอ้พวกหายากหรือพวกทำ quest เนี่ยผมยกไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเอาแบบหาง่ายๆหาจากมอนธรรมดาที่เลเวลต่ำกว่า 99 ก็สามารถหาได้มาก่อนนะครับโอเคนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ อันดับหนึ่งนะผมอันนี้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับผมนั่นก็คือการ์ด Hunter Fly นะครับผมการ์ดใบนี้นะผมบอกได้เลยว่าคลาส3สายฟิสิกส์ทุกอาชีพนะครับใช้หมดนะครับเพราะใบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าพอเป็นคลาส3เนี่ย skill มันจะเป็น skill หมู่ซะเยอะนะครับผมแล้วหลอดเลือดมันจะค่อนข้างเยอะนะครับคือหลอดเลือดเรานะเนี่ยอย่างตัว GX ผมเนี่ยก็คือกิโยตินคอร์สเนี่ยผมเลือดเกือบ 40,000 นะผมคือ 38,000 อย่างเงี้ยถ้ามาปั๊มปลาปั๊มไว้เนี่ยก็คือปั๊มกันจนอะนะฮะดังนั้นเขาก็เลยใช้วิธีการดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่ทำได้กันแทนนะครับแทนที่จะมานั่งปั๊มไว้ปั๊มปลาอะไรอย่างนี้นะครับการ์ด Hunter Fly เนี่ยหรือแมงแดงก็เลยกลายเป็นการ์ดที่ได้รับความนิยมเยอะมากนะฮะเรียกว่าสายตีทุกอาชีพใช้หมดนะครับผม อ่ะเรามาดูราคากันดีกว่านะครับผมว่าที่ IRO เนี่ยเขา ขายกันเท่าไหร่นะครับนี่ครับถูกสุดคือ99ล้านนะฮะ เห็นไหมคือมันทุกอาชีพใช้หมดไงนะครับดังนั้นเนี่ยราคามันเลยจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะ คือต่ำสุดเนี่ยคือ99ล้านนะผมแล้วก็จะยืนพื้นกันที่ประมาณ100ล้านนั่นแหละนะฮะ อันนี้คือใบแรกครับผม Hunter Fly นะผมสำหรับใครที่อยากล่านะครับผม ให้เข้าไปที่ระบบ Navigator ตรงนี้ครับเลือกว่า Mob นะฮะพิมพ์ว่า Hunter Fly เลยนะครับกด Search ครับผมมันจะบอกว่าเฮ้ยที่ไหนมีเยอะ อ่ะอย่างตรงนี้นะผม Giffen ดันที่ดันเห็นม่วงนั่นแหละครับมี Hunter Fly อยู่แต่มีอยู่กลางๆนะครับผม แล้วก็ เลื่อนลงมานิดนึงจะมีอีกที่หนึ่งก็คือนี่ครับใต้นากานะผมนากาเนี่ยแล้วเดินลงมา1 map เนี่ยก็จะมีอีกเหมือนกันครับผม มีกลางๆนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น Hidden Temple ชั้น3นะผมดันวงกตชั้น3นั่นเองครับผมที่เดิมของเหล่าไนท์นะฮะนี่ครับไปล่ากันได้นะ3ที่นี้ก็มีแบบเอ้ยใช้ได้อยู่ไม่เยอะมากแต่ก็มาได้เรื่อยๆผมแนะนำเนี่ย Giffen Dungeon ชั้น1นะครับมอนจะค่อนข้างกระจุกนิดนึงเพราะ map มันแคบนะฮะโอเคต่อมานะครับผมใบที่2นะครับมาดุกนะฮะถามว่าเอ้ยทำไมใช้มาดุกกันบอกเลยว่ามันจะมีช่วงท้ายๆนิดนึงนะผมมอนมันจะใบ้เก่งเหลือเกินนะฮะ ผมเคยไปไฮทีไออย่างเงี้ยนะผมคือเอะอะปุ๊บมันใบ้เสร็จแก้เสร็จปุ๊บมันใบ้ต่อนะครับผมแล้วพอใบ้ปุ๊บนี่เออเลยครับใช้ skill ไม่ได้นะผมพอคัด3ใช้ skill ไม่ได้นี่ก็เออเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมาดุกก็เป็นอีกใบหนึ่งที่นิยมกันมากนะครับใบนี้นะฮะราคานะครับผมจะอยู่ที่เดี๋ยวเรา search ก่อนราคาจะอยู่ที่200ล้านแต่อันนี้ผมว่ามันเวอร์ไปนิดหนึ่งนะครับไม่น่าจะถึง200ล้านได้นะผมต่ำกว่าหลักร้อยล้านนะฮะ แต่อันนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่นิยมมากนะครับผม มันหายากไหมไม่ได้หายากครับผมคุณสมบัติของมันก็สั้นง่ายนะฮะคือใส่หมวกแล้วก็เราจะไม่ติด silence คือไม่ติดใบนั่นเองนะฮะ นี่ครับผมไปหามาล่ากันได้นะผมวิธีเดิมนะฮะ search มากดปุ๊บมาดุกนะฮะนี่ครับสฟิงค์ชั้น3นะครับที่เดิมของมันนั่นเองนะครับผมเลเวลแค่73ธาตุไฟนะฮะ ก็ไปจัดกันได้เลยครับผมไปหามาขายกันได้นะฮะมาดุกครับผมมีคนใช้เรื่อยๆนะฮะอาจจะไม่ใช้เท่าแมงแดงแต่ก็ยังหาเรื่อยๆอยู่นะครับอันที่3นะฮะ ก็คือ Archer Skeleton นะครับผม Archer Skeleton นะครับผมดูราคากันก่อนราคาถูกสุดอยู่ที่70ล้านนะฮะนี่ถามว่าทำไมใบนี้ถึงแพงนะครับผมต้องเท้าความก่อนว่า skill ส่วนใหญ่ของคลาส3อ่ะมันมักจะเป็นระยะไกลนะฮะเช่น Arrow Storm อย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าตัวมังกรพ่นไฟอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นระยะไกลหมดนะครับผมแล้วตัว Archer Skeleton เนี่ยก็คือเพิ่มความสามารถของ damage ที่เป็นระยะไกลอีก10 เปอร์นะครับผมเอ้ยบอกว่าเอ้ย10 เปอร์ก็น้อยนี่ถ้าเทียบกับ Hydra 20 เปอร์แต่ Hydra มันเฉพาะกึ่งมนุษย์ใช่ไหมครับผมแล้วก็อันนี้คืออะไรก็ได้อะขอแค่เป็นระยะไกลอะเพิ่มไป10 เปอร์นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับสูตรการคำนวณ damage เนี่ย Hydra มันจะไปคิดกับอาวุธก่อนนะครับผมแต่ Archer Skeleton เนี่ย มันคิดทีหลังนะผมมันเหมือนเอา total damage อะมาบวก 10% อะมันเลยจะเฉียดเฉียดกันนิดนึงนะผมมันเบากว่าแรงกว่านิดเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ย Archer Skeleton มันจะค่อนข้างครอบคลุมกว่านะครับเพราะมันแบบใส่ใบเดียวไปที่ไหนก็ได้ไงไม่เหมือน Hydra ก็ต้องแค่ตีกึ่งมนุษย์นะครับถ้าใครอยากได้สูตรแบบละเอียดนี่ก็ลองหาดูใน YouTube ก็ได้นะผมมีสอนไว้หลายคนนะฮะว่าแบบเอ้ยคำนวณ damage พวก Archer Skeleton อะไรอย่างนี้พวก Hydra อย่างนี้มันคำนวณยังไงนะครับแต่ก็บอกเลยว่า Archer Skeleton เนี่ยมันจะค่อนข้างครอบจักรวาลกว่านะครับกับการโจมตีระยะไกลทั้งหลายนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงแต่นี้มัน ไม่ใช่ของที่จะหากันได้ง่ายๆนะฮะก็คือ Powerful Archer Skeleton นะครับผมอันนี้ก็เป็นของจาก dungeon นะฮะเอาแบบของธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับเป็น Skeleton ธรรมดานะครับ70ล้านนะครับผมก็ไปหากันได้นะผม ตัวนี้ไม่น่าจะหายากมากนะฮะเพราะเหมือนจะเป็นมอนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับนี่ครับเป็นพีระมิดชั้น2นะฮะ แล้วก็พายอน dungeon ชั้น2เหมือนกันนะครับผมชั้น3ก็มีนะฮะ หลักๆก็คือ3ที่นี้ครับผมพีระมิดชั้น2นะครับพายอน dungeon ชั้น2ชั้น3นะฮะไปหากันได้นะผมของดีราคาแพงนะครับ ราคาแพงมากๆด้วยไม่ใช่แพงธรรมดานะผมแล้วก็เลเวลแค่50เองหาง่ายกว่าไอ้2อันเมื่อกี้อีกนะครับโอเคใบต่อไปครับผมใบที่4นะฮะใบที่4เนี่ยอาจจะจำกัดนิดนึงครับผมเพราะมันคือ Sidewinder นะครับผม Sidewinder หรืองูดำนะครับผมใบนี้จะราคาค่อนข้างไม่แพงมากนะฮะราคาเนี่ยประมาณ 10M นะครับผมเพราะมันจำกัดแค่ใช้แค่อาชีพฝั่ง assassin อะไรพวกนี้ครับผมสายโจรทั้งหลายครับไม่ว่าจะ assassin rogue หรือ rogue สายธนูอย่างเงี้ยก็ใช้งูดำกันนะครับผมเพราะบอกเลยว่า IRO เขาไม่นิยมใช้หมวกงูกันเพราะหมวกงูมันแพงนะฮะ แพงแบบ 300 ล้านอย่างเงี้ยเอาแค่ Double Attack Level 10นะผมซึ่งมันไม่จำเป็นไงเพราะพอเป็นคลาส3ส่วนใหญ่ก็ใช้ skill หมู่ของตัวเองกันหมดแล้วนะครับไม่ค่อยมีใครตีธรรมดาหมวกงูจะไม่ค่อยได้รับความนิยมในเซิร์ฟคลาส3นะครับคือ Assassin เองก็มาใส่งูดำกันเพราะมันถูกกว่านะครับผมราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละประมาณ10 ล้านนะครับผมก็เลยยัดมาเป็นอันดับที่4นะฮะผมเพราะ ราคามันไม่ได้แรงนะฮะแต่ก็ขายได้นะครับผม อันนี้ก็เลยเอามาไว้เป็นอันดับที่4นะครับผมแล้วก็ อันดับที่5นะผมเรียกว่าเป็นชุดการ์ดละกันนะผมเพราะมันไม่ได้เป็นใบเดียวไงมันคือหลายๆใบนะฮะอันดับที่5ก็คือการ์ดที่เอาไว้เปลี่ยนธาตุของชุดเกราะต่างๆนะครับผมก็ไล่มาเลยครับผมดินน้ำลมไฟนะฮะมืดแสงช่างมันวิญญาณช่างมันนะผมเพราะ แสงมันคือ Angeling ครับผมวิญญาณคือ Ghosting นะฮะก็เป็นดินน้ำลมไฟแสง ดินน้ำลมไฟมืดนะฮะ Undead อย่างเงี้ยนะครับผมที่ได้รับความนิยมก็จะมี Evil Do It นะครับผมที่เป็น Undead ใช่ไหมแล้วก็มี Bathory ที่เป็นธาตุมืดนะครับผม2อันนี้นิยมมากนะฮะ ราคานี่ เดี๋ยวก่อนสิดูสิ Evil Do It อยู่ที่ประมาณ5ล้านนะฮะเดี๋ยวดู Bathory สิ Bathory อยู่ที่ประมาณ 13-14 ล้านนะฮะ Bathory จะได้รับความนิยมมากกว่าเพราะ Bathory เนี่ยมันไม่โดนธาตุไฟแรงนะครับผมแต่ถ้าเป็น Evil Do It เนี่ยจะโดนธาตุไฟแรงนะครับแต่มันก็ได้คุณสมบัติอย่างอื่นไปนะครับนอกจาก2ใบนี้ที่ขายแพงๆแล้วก็จะมีพาซาน่านะครับผมซาน่าเป็นเกาะธาตุไฟครับผมส่วนโดเกบิเป็นเกาะธาตุลมนะฮะแซนแมนไม่ค่อยนิยมนะครับผมแซนแมนเกาะธาตุดินอันนี้น่าจะขายยากครับผมน่าจะไม่มีคนใช้นะฮะเกาะธาตุน้ำซอสฟิตนี่ก็ยังพอใช้อยู่บ้างครับผมเอาไว้การ Water Ball นะฮะเพราะหลังๆเนี่ยมอนที่มันมี Water Ball มันก็แรงจัดๆเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็น5การ์ดนะผมที่ผมคิดว่าเซิร์ฟคลาส3เนี่ยมันจะนิยมกันเยอะมากครับผมโดยเฉพาะ Hunter Fly นี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะนอกจากนี้นะผมก็จะมีอีกหลายใบเช่นม้าดำแต่ม้าดำมันเลเวล100นิดๆไงผมก็เลยไม่เอาเข้ามานะครับแล้วก็มีมังกร SP นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นของปั๊ม SP ราคาถูกนะครับผมราคาไม่แพงมากเพราะแมกมา2ก็เป็นที่ที่คนเลเวล100นิดๆไปเก็บเลเวลกันอยู่แล้วไงมังกร SP ก็เลยจะเข้ามาบ่อยๆนะฮะราคามังกร SP ก็อยู่ประมาณ 10M นะฮะก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับแล้วก็จะมีพวกเรดงเรดิกอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะอยู่แก๊งเดียวกับม้าดำนั่นแหละครับผมเลเวลใกล้ๆกันนะฮะก็ราคาจะไม่แพงมากครับผมส่วนวิปเปอร์มีคนใช้ไหมก็มีนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นไปทางถึกทนมากกว่าไม่ค่อยเน้นฟรีกันเท่าไหร่แล้วนะครับผมช่วงคัส3เนี่ยนะฮะโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะถ้าใครมีการ์ดใบอื่นแนะนำมาก็แนะนำเข้ามาได้ครับผมช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะฮะว่าแบบเอ้ยมีใบอื่นลืมไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับก็ถ้าใครอยากสนับสนุน Kamonway นะผมก็รบกวนนะฮะสนับสนุนเข้ามาได้นะโดยการเป็น Kamonway member ครับผมกดจอยหรือว่ากดเข้าร่วมก็ได้นะผมก็จะมีเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละ50 บาทกับ80 บาทนะครับก็ถ้า50 บาทเนี่ยก็จะได้ดูคลิปพิเศษนะครับผมเป็นคลิป Exclusive ลงก่อนชาวบ้านอะไรเขาอย่างนี้80 บาทก็ได้ดูคลิปเหมือนกันแต่ได้สิทธิ์โหวตในการแบบเอ้ยบางเรื่องเนี่ยผมจะทำเรื่องนี้ก่อนหรือว่าเรื่องนี้ทีหลังเนี่ยจะมีให้โหวตเลือกกันนะครับผมโอเคครับก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ